ถ้าเกิดไม่อยากแดกเซ็ต เงี้ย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 
โอเค
ทำไมทำไมมึงห่วยวะไอ้เซ็ต
ไม้ผมอะไม้ผมโอ้ควายตกใจ ตกใจหมดเลยนะ อ๋อผมจะยืนนิ่งอยู่ทำไมวะ
ใช่กูเป็น
มึงเป็น defense ไง
เงี้ยเงี้ย
มา
วางโอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยชุบชุบชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ลงไปแล้วคาเวล่าเลยวอลคิรี่ลงไปแล้ว
ชุบเลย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 
กลัวอะไรกันนะ กูโดนฟอนต์ไม่ได้โดนยิง
วอลคิรี่ลงไปแล้วนะเว้ย
โอ้ย
ลงไปไหนอะ
ลงไปใต้ดินอ่ะ
วางเงี้ยเงี้ยลงถ้าเกิดไม่อยากแดกโอเลโอเลกู
โดนบันได ผมโดนบอกมีพี่เลยเฮียไม่ได้ตึงหรอกมึงอ่ะ เอาเอายิงปืนดีปืนดีครับ
เอ้ย
วอลคารีตายแล้ว
ปืนไม่ดีดเลยตัวโปรดผม เฮ้ยยิงโดนด้วย
ยิงลมคมจัง
หลังเมื่อต้อง
เข้าไปแล้ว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  คุยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งหันไวเกิน
ของของเราของเรา
ไม่
โอ้โดน spot รัวๆเลยเหรอไหนวะวอลคารีกล้องวิ่งอยู่ไหนวะอยู่นี่
ไอ้ฟอนต์แม่งใกล้ตายแล้วพี่ฟอนต์แม่งใกล้ตายแล้ว
นอนไปทางอื่นไหม
ฟอนต์แม่งใกล้ตายแล้ว
โอ้ข้างอโอ้ ฝีเท้าเงียบงันนี่เฮ้ย
ปูนปุยมุย
โนน่าฝีเท้าเงียบงันเลย
โดน
อ๋อ
ซ้ายซ้ายนนหลังหลังหลัง
หลัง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 
นนหลัง
บันไดบันได
เอาเอาเอาไปตาย
โอ้ยโอ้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 
โอ้โหดีใหญ่เฮียได้แชมป์โลกโดนได้แชมป์โลกโดนได้แชมป์โลก
อืม
เฮียโคตรดีใจอ่ะโอ้โหโดนดีใจมากดูดิเฮียอ้วกแตกเลย
เออ อืมดีใจมาก <laughs> ดีใจอ้วกแตกเลย
มันมัน มันโอ้
โอ้ยเยี่ย
ดีใจอ้วกแตก
มันจะมันจะเอาอ้วกมาทำเป็นถ้วยแชมป์อ่ะ
ว่า ไม่ได้ตึงเหมือนพี่นนท์กูหรอกพี่นนท์กูอะ
เอาไปแช่แข็งกัน
อืม
ตึงของจริง
มึงเพิ่งจะอ้วกมาเสร็จมึงยังพูดต่ออีกเหรอ แรงเยอะ
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ ตอนไม่เป็นกูก็เป็นแบบนี้นะอีวัวเคียเลยนะปัญญาอ่อนที่ไหนเลย
แต่แต่กูว่าเป็นน้อยกว่านี้นะ
อืม
มันก็ต้องใช่ดิเหี้ยกูเป็นโควิด
ไอ้เหี้ยหนาไม่รู้มึงบอกมึงหายแล้ว
เช้าเช้าดูบิสี
แต่กูไม่เห็นมึงไอแล้วนอกจากจะอ้วกอย่างเดียววันเนี้ย
อืม สวยมาก อืมเห็นจะอ้วกอ่ะไม่ได้เลย
อืม
ไม่มีไอแต่จะอ้วกอย่างเดียว
สวัสดีครับน้อง
โควิดลงก็เพราะ ลงก็เพราะ
เดี๋ยวต่อไปขี้ ท้องเสียเลยเลย
น้ำอยู่ในขวดน้ำจะขวดอยู่ใน
แล้วคือสมอง
โอ้โหกูเขียน
โชอา
สมองตายไปเลย
กูเขียน
มีเป็นผู้เบา
จบ
กูเขียนค่าแบบค่าแบบคิวอะเมื่อกี้กูจะบอกพ่อว่าให้นี่
กับหมาโกน พี่ครับพี่ครับลงลงเจ็ดไปทางไหนล่ะครับผมฟังเพลงพี่ไม้ชุมพร
ไม้ชุมพร
มึงพูดที่อะไร
พูดอะไรของมึงวะ
ผู้คนเดียวอะ เลือก
ทางซ้ายตัวทางซ้าย
อืม มึงเห็นเหวปะมึงเดินลงไปเลย
ไอ้นี่เย็ดโหดไอ้นี่เย็ดโหด
ถึงแน่ ถึงโลงแน่
เย็ดโหดเย็ดโหดเย็ดโหดไอ้นี่เย็ดโหด
ไปที่บอกให้ห้ามลงอ่ะลงมาเลย
เออ
ฟอร์ด
อะไร รัตนา
โอ้ยเฮีย
โอ้รำคาญว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไออย่างดังเลย
อืม
ไอดังกว่าแม่งตะโกนอีก
พี่ต้องเข้าใจเขาเป็นโควิด
มันไม่ใช่ไอมันกูอ้วก
พี่จะไปเบียดเบียนเขา
อืม
โควิดไม่อ้วก
ไม่ได้
ให้เป็นนะ
กูอ้วกกูเป็นหมอ
หมอป้ารัตนา
เฮ้ยมึงเหยียดเหรอวะ
ไม่ผมไม่ได้เหยียดผมบอกหมายถึงรัต
ล้อมิวเหรอ
มึงล้อกูเหรอ
โอ
ทำไมเด็ก้เฮี้ยจังอ่ะ
เอฟซีคนพิการ
ไอ้เฮี้ย
เอฟ ซี คนพิการ
นี่แหละเขาเรียกเด็กดี
ควยกับดักกับดักหมายจิ้มฟันหมายจิ้ม
มีมีลีชั่นลีชั่นออกมาแล้วโต้โต้โต้ mark หนึ่ง มันกลับไปแล้ว
อยู่ใน site แล้วอยู่ใน site แล้วอยู่ใน site แล้ว อำเข้า site อำเข้า site อำเข้า site
เฮ้ยลีชั่นอยู่ตรง mark ลีชั่นอยู่ตรง mark เลยอยู่ตรง
ช่วงบอล
mark เลยลีชั่นอยู่ตรง mark เลยโต้โต้ ไอ้โต้
อะไรเห็นพี่
ไม่มีไม่มีมีลีชั่นอยู่ในห้องหน้าห้องตกรูอ่ะ
โซล่าอยู่นี่มาแล้ว
โอ้ยอ้าว
ไม่ทันละ